ทำนายดวงชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านใดที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศี ประจำเดือนธันวาคม พศ สองห้าหกหก กรุณากดเข้าไปดูที่ ใต้คลิป คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกในเดือนมกราหกเจ็ด สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิด ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีพิจิก กับชาวลัคนาพิจิกนะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามา ครั้งแรก เอ๋ขอฝาก กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วย ท่านที่อยากจะดูดวง สิบสอง ราศี ในเดือนอื่นๆก็ไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์แล้วก็ไปที่เพลย์ลิสต์นะจ๊ะ ท่านที่ สำหรับคนที่แบบ กำลังมีปัญหาชีวิตเนี่ย สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาชีวิตหนักๆ อยากจะดูดวงแบบละเอียด อยากจะดูดวงที่เป็นวันเดือนปีเกิดของตัวเองจริงๆอ่ะ เหมือนคุณกำลังมีปัญหาแบบหนักๆอยู่ กำลังมีปัญหาเรื่องผัวไปมีเมียน้อย หรือกำลังมีปัญหาชีวิตที่มันกำลังหนักๆอยู่เนี่ย เอ๋แนะนำว่าให้ดูเป็นการส่วนตัวดีกว่า เอ๋จะคิดอยู่ สามร้อย จะใช้วันเดือนปีเกิดของคุณแล้วก็ของสามีคุณ ใช้วันเดือนปีเกิดของคุณหรือกับของเพศตรงข้าม เอามาดู เป็นดูว่าดวงมันสมพงษ์กันไหม ดวงคู่นี้ถ้าไม่สมพงษ์กัน อยู่กินกันก็มีแต่จะเดือดร้อน คนที่จะเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย ถ้ามันดวงไม่สมพงษ์กันน่ะ มันจะอยู่กันแล้วไม่รวย อยู่กันแล้วก็ ทะเลาะตีกันบ้านแตก อยู่กันแล้วชิบหาย อยู่กันแล้วไม่รวย อยู่กันแล้ว แม่งมีแต่เรื่องเดือดร้อน เออ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เออ อันที่จริงแล้วอ่ะคุณนะ ในเดือนมกราคมสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย คุณเป็นนัก วางแผน บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีมาก คุณเป็นนักวางแผน บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้อย่างดีเลย คนที่มองเข้ามาเขาคิดว่าคุณอะรวยมีตังค์ คุณเป็นคนที่ทำมาหากินเก่ง แล้วคุณก็เป็นคนที่ อ่า ดื่มจัด คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มเบียร์ หรือไม่ก็ชอบดื่มเหล้า คนที่เขามองเข้ามาเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นคนชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์ เพราะว่าคุณมีความทุกข์บางอย่างที่ ไม่มีใครเข้าใจ คนที่เขามองเข้ามา เขามองว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ คน คนทั่วไปเขามองว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปนะ อันที่จริงแล้วคุณน่ะมีความสุขนะ แต่ว่าคนอื่นเขาก็ไม่รู้ สิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้ก็คือว่าคุณน่ะกำลังคิดเรื่อง การเนี่ยเห็นไหม การย้ายบ้านเนี่ยเป็นขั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 นน่ะ คนทั่วไปอ่ะเขาคิดว่าคุณน่ะ ตอนเนี้ยคนทั่วไป คนทั่วไปที่เขามองเข้ามา เขาก็คิดว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เพราะคุณกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องการย้ายที่อยู่ การย้ายงาน การย้ายที่อยู่ นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเขามองนะ แต่สิ่งที่คนทั่วไปเขาก็ไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะ นั่นก็คือว่า คุณเป็นคนชอบเอาชนะ แล้วคุณก็เป็นจอมวางแผนด้วย แล้วคุณเป็นคนที่แบบ ยอมกัด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ กัดไม่ปล่อยอ่ะ เป็นคนยอมตายอ่ะ ดีกว่ายอมเสียศักดิ์ศรีอ่ะ คุณเป็นคนชอบเอาชนะ และคุณก็เป็นคนที่ ยอมหัก ไม่ยอมงอ คุณยอมหัก คุณไม่ยอมงอ คุณเป็นคนที่ มีบุญเก่านะ คุณเป็นคนที่มีบุญเก่าเยอะ ในเดือนมกราเนี่ย คุณมีเกณฑ์อาจจะถูกหวย เหมือนคุณน่ะ มีเกณฑ์ที่ อาจจะได้เงินอะไรสักอย่างนะ เหมือนจะเป็น เหมือนคุณน่ะ ช่วงเดือนมกราเนี่ย เหมือนคุณน่ะ จะได้เงิน ช่วงเดือนมกราเนี่ย เหมือนคุณจะได้เงินมาก้อนหนึ่งอ่ะ อาจจะถูกหวย หรือเป็นเงินที่มาจากการกู้ธนาคารก็ได้นะ เนี่ย ไปกู้แบงก์ด็อกมาเนี่ย ในเดือนมกราเนี่ย คุณอ่ะจะได้เงินก้อนหนึ่ง อาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เงินที่ได้โดยความเสน่หา คุณจะได้เงินก้อนหนึ่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเป็นเงินที่ได้โดยเสน่หา แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะหยิบ หยิบชิ้นปลามันอะซื้อของมาถูกแต่ขายแพงอะ ช่วงเดือนมกราเนี่ย การเงินคุณดีมากเลยนะ แล้วคุณก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการถูกหวย เอว่าช่วงเดือนมกราเนี่ย คุณมีแผนที่จะซื้อบ้านนะ เหมือนคุณจะรื้อ ฮัลโหล การงานของคุณเนี่ย จะมีความก้าวหน้า เดี๋ยวขอบล็อกเลขก่อน บ้าๆบอๆ ถ้าไม่ใช่โทรมาเรื่อง ธุระ ก็จะโทรมาชวนซื้อของ โทรมาชวนซื้ออาหารเสริม โทรมาชวนบ้าๆบอๆ แต่ส่วนใหญ่คนที่โทรมามันจะมีอยู่สองกลุ่มอ่ะ นั่นก็คือมิจฉาชีพออนไลน์กับพวก ไรเดอร์ส่งอาหาร พวกเคอรี่ส่งพัสดุ อันนี้คือเอ๋บ่นนะ แต่จริงจากในไพ่เนี่ย เอ๋ เอ๋บอกได้เลยว่าคุณกำลังวางแผนจะเรียนต่ออยู่ เนี่ย เหมือนคุณวางแผนเกี่ยวกับอยากจะเรียนต่ออยู่ แล้วก็ เหมือนอยากจะซื้อบ้านด้วย คุณอยากจะเลิกกับผัวเก่าแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในเดือนมกราเนี่ย คุณวางแผนเกี่ยวกับการซื้อบ้าน การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น คุณอยากจะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณก็ต้อง ปัดกวาดขยะ เออ ปัดกวาดขยะสิ่งไม่ดี ปัดกวาดเรื่องไม่ดีที่มันเข้ามาในชีวิต ของคุณ มันมี มันมีสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ แล้วคุณก็อยากจะ กำจัดจุดอ่อน เออ มันมีสิ่งไม่ดีที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ นั่นก็คือคนไม่ดี แล้วมัน แล้วเมื่อมันมีคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณต้องการอยากจะทำมากที่สุดนั่นก็คือกำจัดจุดอ่อน ก็คือคุณอยากจะกำจัดจุดอ่อนของชีวิตนั่นเอง คุณ เหนื่อยกับชีวิตที่ผ่านมา เนี่ยคุณเหนื่อยกับชีวิตที่ผ่านมา คุณอยากจะ ชำระล้างร่างกายให้ สะอาด สิ่งที่คุณอยากจะชำระเนี่ยก็คือร่างกายและจิตใจ เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณ เครียดน้ำไม่อาบเนี่ยสกปรกน้ำไม่อาบเครียด คุณอยากจะชำระล้างร่างกายให้มันสะอาดหมดจด คุณคาดหวังนะว่าคุณน่ะ จะต้องมีครอบครัวมีลูกมีความสุข คุณมีการคาดหวัง คุณมีการคาดหวังถึงชีวิตอันสวยงามและ มีความสุข สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะมันก็สามารถเป็นจริงได้นะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะ มีลูกมีครอบครัวที่ดีอ่ะ แต่ว่า คุณ เป็นคนที่ ชอบเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่อโหสิกรรม แล้วก็ คุณยังอาฆาตพยาบาท คุณยังมีความ อาฆาตพยาบาทคนที่ เข้ามามุ่งร้ายหมายขวัญคุณน่ะ เนี่ยเหมือนคุณมองโลกในแง่ร้ายมากเลย แล้วคุณก็ มีอาการซึมเศร้าเหงาเพราะรักด้วย คุณก็ไม่ไม่เข้าใจอะไรมากมายนักหรอกว่า เออทำไมโลกใบเนี้ยมันช่าง โหดร้ายเสียเหลือเกิน คุณก็ไม่เข้าใจหรอกว่า เออทำไม ทำไมชีวิตมันช่าง โหดร้ายเหลือเกิน ทำไมคุณก็พยายามที่จะ ทำแต่ความดี คุณก็พยายามที่จะทำแต่ความดี แต่ทำไมความดีมันถึง ไม่ สนอง คุณเลย เหมือนที่ผ่านมาคุณทำแต่ความดีนะ คุณพยายามแบบ ทำดีทุกอย่างอะ แม้แต่ในเรื่องความรักเนี่ย คุณก็ คุณอะเต็มที่กับทุกเรื่องแบบให้ เต็มร้อย ในเรื่องความรักเนี่ย คุณก็ให้เพศตรงข้ามแบบเต็มร้อย แนวโน้มในอนาคตเนี่ย คุณจะหันหน้าเข้าธรรมะ คุณจะสนใจเรื่องกรรมเก่า เหมือนคุณน่ะอยากจะเนี่ยไปทำบุญ ไปกรวดน้ำเนี่ย ไปทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ผี คุณก็อาจจะระลึกชาติได้ คุณก็อยากจะทำงานเก็บเงิน คุณก็จะเข้าทางศาสนาแทน แล้วเมื่อคุณเข้าทางศาสนาแทนแล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุณเนี่ยสุขงอมในจิตใจ เมื่อคุณเข้าทางศาสนาเนี่ย จิตใจของคุณน่ะมันสุขงอม เมื่อคุณเข้าทางศาสนา จิตใจของคุณเนี่ยมันสุขงอม เอ่อล้นไปด้วยความสุข และเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะต้องผ่านการทำลายก่อน เหมือนการจะปลูกบ้าน ก็ต้องทำลายบ้านหลังเก่าก่อน เมื่อคุณเนี่ยจะปลูกบ้าน คุณก็ต้อง ถางหญ้าตัดต้นไม้ก่อน ถูกไหม เหมือนคุณน่ะจะปลูกบ้านในป่าเนี่ย คุณก็ต้องตัดต้นไม้ ถอนรากถอนโคน แล้วก็ถางหญ้าก่อน คุณจะต้องผ่านความเจ็บปวด และเมื่อความเจ็บปวดตรงเนี้ยมันหมดลงอ่ะ คุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และนั่นคือสิ่งที่คุณ ปรารถนาและต้องการ ในเดือนมกราเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิต แต่ชีวิตดันสู้กลับ มันทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบเนี่ยเหมือนทุกข์มากเลย เนี่ยเป็นผู้ชายที่ทุกข์ เป็นผู้หญิงที่ทุกข์ คุณเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิตนะ แต่ชีวิตมันก็สู้กลับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็เลยหันมาทางศาสนาแทน เพราะคุณเชื่อว่าศาสนาเนี่ย อันเนี้ยศาสนาแล้วก็กฎแห่งกรรมเนี่ยอาจจะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีค่ะ